สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ ผมคลื่นมุกดาหารครับผม มาพ้อกับกับข้าวอีกแล้วมื้อนี้ครับ เมนูแต่งกินจานนี้พี่น้อง มันหอมมันแซ่บนะครับ กะว่าสิเป็นเมนูหยังนั้นกะตามเบิ่งตามชมเด้อพี่น้องเด้อ ตามมาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อ ตามมาตามมา เมนูมื้อนี้พี่น้อง เครื่องในไก่ครับ หั่นแล้วเรียบร้อยครับผม ล้างน้ำเสร็จสรรพนะครับ เทลงกระทะก่อนพี่น้องเด้อ เตรียมก่อนครับผม สำหรับเครื่องปรุงเมนูนี้มื้อนี้พี่น้อง ละเป็นมะขิดดิบนะครับ แล้วก็หัวผักโบ้ แล้วก็หัวซิงเคอร์ซอยนะครับ ลงซก แล้วก็ละตำให้หยาบๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ตำเครื่องปรุงมื้อนี้ก่อน พริกสด หอมแดง แล้วก็ตะไคร้ที่เฮาตำเตรียมไว้ครับผม แล้วก็สิเทลงกระทะพี่น้อง ใส่เครื่องในไก่ที่เฮาเตรียมไว้นะครับ แล้วก็สำหรับเครื่องปรุงมื้อนี้ครับผม เป็นผงปรุงรสเด้อ ผงโน่เสิร์ฟไปก็เพื่อมันแซ่บพี่น้องเอ๋ย แล้วก็สิมีน้ำปลาครับผม ใส่น้ำปลาลงไปพี่น้อง เมนูมื้อนี้ที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือน้ำปลาแดะพี่น้องเอ๋ย ก็เสิร์ฟน้ำปลาแดะปรุงรสลงไปเด้อ เพื่อมันโน่สำหรับเมนูนี้นะครับผม เสิร์ฟน้ำปลาแดะนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ขล่นขล่นเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องในไก่ที่เฮาเตรียมไว้นะครับผม ก็สิมีตับนะครับ มีกึน มีพวงไข่อ่อนนะครับ แล้วก็มีหัวใจนะครับ ส่วนไข่อ่อนนั่นเฮาแยกไว้ก่อนพี่น้อง บ่ได้เอามาเคล้ากับเครื่องปรุง ย่านมันแตกครับผม แยกไว้ต่างหากก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เฮาขล่นได้ทีแล้วก็ เฮาก็เอาไข่อ่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไข่แดงที่เฮาแยกไว้ต่างหากนะครับ ลงไปเสิร์ฟกระทะ ก่อนที่เฮาละเอาไปตั้งไฟเด้อพี่น้องเด้อ แล้วนำกระทะนะครับผม เปิดแก๊ส ตั้งไฟพี่น้อง อย่าฟ้าวคนเด้อพี่น้องเด้อ ย่านไข่แดงมันแตกครับผม ตั้งไฟจนกว่าให้มันฮ้อนก่อนพี่น้อง ถ้าเฮอกระทะฮ้อนแล้วก็เสิร์ฟน้ำลงไปพี่น้อง เสิร์ฟน้ำลงไป มื้อนี้เฮาละอุนะครับผม เป็นเมนูอุมื้อนี้นะครับ อุได้ทีแล้วครับผม ไข่สุกแล้วก็ขล่นได้แล้วหั้นนี้พี่น้องเนาะ ไข่แดงสุกแล้ว มีแตะแล้ว มีแตะแล้วครับผม ขล่นได้ครับผม ไข่อ่อนที่เป็นไข่แดงเริ่มสุกแข็งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไข่อ่อนไข่แดงนะครับ สุกแล้วแข็งแล้วพี่น้อง หอมแล้ว หั้นนี่เริ่มหอมมาแล้ว อุไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำละแห้งพี่น้อง แห้งสักหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเฮ้อแห้งหลายครับ ไข่อ่อนไข่แดงนะครับ สุกแล้วแข็งแล้วพี่น้อง ก็สิใส่วุ้นเส้นหรือว่าเส้นร่อนนะครับ เมนูมื้อนี้ใส่วุ้นเส้นหรือว่าเส้นร่อนลงไป วุ้นเส้นเส้นร่อนที่เฮาแช่น้ำแล้วก็เตรียมไว้นะครับผม ลงไปในกระทะเด้อพี่น้องเด้อ ใส่วุ้นเส้นหรือเส้นร่อนนะครับ เสิร์ฟเส้นร่อนลงไปแล้วก็ขะล่นให้พี่น้องเอ๋ย ขะล่นเฮ้อน้ำปรุงเฮากับเส้นร่อน แล้วก็เฮ้อเส้นร่อนอ่อนนะครับ เฮ้อสุกนะครับ ขะล่นไปเรื่อยๆ ก่อนพี่น้อง เฮ้อเครื่องปรุงต่างๆ เฮากับเส้นร่อนก่อนพี่น้อง เฮ้อมันแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เส้นร่อนหรือว่าวุ้นเส้นสุกอ่อนแล้วพี่น้อง เฮาก็สิใส่ผักชีลาวพี่น้อง ที่เฮาหั่นเตรียมไว้นะครับ ลงในกระทะนะครับผม ใส่ลงไปครับ ก็สิมีต้นหอมหรือว่าหอมบัวนะครับ แล้วก็ผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักนะครับ ใส่น้ำลงไปครับผม อ้าว คนอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง ให้ผักชีลาว แล้วก็ให้ผักอีตู่ครับผม แล้วก็ต้นผักบัวนะครับ ให้กลิ่นหอมของผักอีตู่ ผักบัว แล้วก็ผักชีลาวครับผม เข้ากับอุเครื่องในไก่มื้อนี้ครับผม รูปร่างหน้าตาสีสันเป็นตาแซ่บพี่น้อง สำหรับอุเครื่องในไก่มื้อนี้ครับผม สุกแล้วก็เทลงจานพี่น้องเอ๋ย พร้อมแล้วกิน พร้อมแล้วเสิร์ฟล่ะ อุเครื่องในไก่เสิร์ฟเส้นร่อนมื้อนี้ครับผม แล้วล่ะ แล้วล่ะ รูปร่างหน้าตาสีสันนะครับ จัดเสิร์ฟจานไปก่อนพี่น้อง ไข่อ่อนนะครับ ลงทีหลังหมู่นะครับผม โรยด้วยผักชีลาวอีกเทื่อนึงพี่น้อง เมนูนี้เพิ่มความหอมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับอุเครื่องในไก่เสิร์ฟวุ้นเส้นหรือว่าเสิร์ฟเส้นร่อนก็พร้อมเสิร์ฟ พร้อมรับประทาน พร้อมกินเลยเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับอุเครื่องในไก่ใส่เส้นร่อนหรือใส่วุ้นเส้นครับผม แล้ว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  พร้อมสิกินแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเมนูนี้ครับผม อุเครื่องในไก่ใส่วุ้นเส้นนะครับ พร้อมกับไข่อ่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ รูปร่างหน้าตาสีสันน่ารับประทานมากสำหรับเมนูนี้นะครับ ตามแบบฉบับของอาหารประเภทอุนะครับผม เจอกันคราวหน้านะครับ สำหรับวันนี้ครับผม สวัสดีนะครับ